มูลนิธิกาญจนบารมี และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททอง และมหาพุทธาภิเษกณ วัดโสธรวราราม รายได้สมทบทุน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม แก่สตรีกลุ่มเสี่ยง และด้อยโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ สั่งจองได้ที่กรมอนามัย และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับก็พิธีครับมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะณพระอุโบสถของวัดโสธรที่8 ริ้วหรือฉะเชิงเทรานะฮะเราจะให้ไปดูรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลนะฮะซึ่งจัดสร้างโดยกรมอนามัยครับกระทรวงสาธารณสุขนะก็มีท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีท่านเป็นประธานจัดสร้าง ครับนี่คือขนาดบูชานะฮะครับมีขนาด 5 นิ้วและมีในเทน้ำฤกษ์ครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะแล้วนี่คือรูปหล่อรอยองค์มีเนื้อทองคำนะฮะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินนะฮะครับก็ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามหรือจะไปบูชาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะฮะแล้วนี่คือหลวงพ่อโสธรลอยองค์นะฮะครับก็แล้วนี่คือเหรียญหลวงพ่อโสธรนะฮะครับก็จะมีเนื้อทองคำแล้วก็มีเนื้อเงินลงยาราชาวดีก็คือครบ7สี7วัน ครับก็ท่านก็สามารถไปดูโบรชัวร์หรือว่าไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้นะฮะครับไปบูชาได้ที่กรมอนามัยครับนี่คือเนื้อเงิน ลงยาราชาวดีเขาเรียกว่ารุ่นเบญจนวมงคลนะฮะครับได้ประกอบพิธีเททองรอน้ำฤกษ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาก็คือเสาร์ 5 เดือน 5 ปีพ.ศ. 255 นะฮะครับโดยกรมอนามัยก็คือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีอธิบดีกรมอนามัยนะฮะครับแล้วก็นี่คือเหรียญพ่อโสธรเนื้อบอนนอกนะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะครับก็หรือท่านจะไปบูชาที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนี่คือหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับย้อนตำนานหลวงพ่อโสธรปีพ.ศ. 2497 ซึ่งขณะนี้ปัจจุบันมีราคาเช่าบูชากันองค์หนึ่งหลักแสนนะฮะครับทางกรมอนามัยก็ได้จัดสร้างครับเป็นเนื้อทองคำเป็นเนื้อเงินและที่นี่คือสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณครับองค์ละ99 บาทก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่กรมอนามัยหรือที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณก็มีส่วนผสมของผงวิเศษต่างๆแม่ว่านมหามงคลและผงอิทธิเจปัทมังตีในสิงเหนะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่พิธีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมนะณพระอุโบสถของวัดโสธรได้จัดพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะนี่คือบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรนะฮะครับนี่คือวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรนะฮะครับก็อยู่ที่8 ริ้ว ครับอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับนี่ครับประชาชนกำลังหลั่งไหลเดินทางเข้ามาร่วมในพิธี แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะรับสมเด็จพระบรมโอษาธิราชนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับไปบูชาได้นี่คือหน่วยงานของกรมอนามัยนะฮะที่แนะนำกับชาวบ้านที่ในการตรวจกรองมะเร็งเต้านมที่ทางกรมอนามัยได้จัด เรียกว่าสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลนะฮะที่จะนำเงินรายได้ตรงนี้ไปจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ครับเต้านมนะฮะที่จะ เรียกไปแนะนำรักษาสุขกับประชาชนที่มีเสี่ยงที่มีส่วนเสี่ยงในเรื่องของเป็นมะเร็งเต้านมนะฮะครับนี่คือวัตถุมงคลนะฮะที่จะท่านได้วัตถุมงคลไปพกพาราธนาติดตัวนะฮะครับก็เงินรายได้ตรงนี้ทางกรมอนามัยท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีก็นำมาจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมนะฮะนี่คือเจ้าที่ของกรมอนามัยที่เปิดให้ทุกท่านมาจองวัตถุมงคลนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระบูชาจะเป็นรอยองค์จะเป็นเหรียญจะเป็นสองหน้านะฮะครับก็ทุกท่านก็ไปจองได้ฮะหรือท่านจะไปจองหรือบูชาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะฮะครับก่อนที่จะถึงพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะข้าได้ประกอบพิธีพราหมณ์ครับนี่คือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีนะฮะอธิบดีกรมอนามัยแล้วก็พราหมณ์ผู้ที่อ่านโองการก็คือพระมหาราชครูพิธีศรีสุทธิคุณนะฮะครับได้เป็นพราหมณ์หลวงนะฮะได้อ่านโองการอัญเชิญทวยเทพเทวดานี่คือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีอธิบดีกรมอนามัยก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงแล้วก็ได้ เรียกว่าโปรคตอกดอกไม้ได้ปักธูปที่ว่าเครื่องบูชาเทพนะฮะครับก็เป็นพิธีเชื่อเป็นพิธีกรรมเป็นพิธีที่ก่อนที่จะทำพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกก็ต้องจัดพิธีอย่างนี้ครับนี่คือพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณนะฮะครับได้อ่านโองการอัญเชิญเทวดาก็จะเกิดปาฏิหาริย์ครับก่อนที่จะเชิญก็มีแดดร้อนพอเชิญแล้วก็มีแดดออกมา มีลมพัดนะฮะแล้วก็มีร่มเย็นเป็นสุขนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะไปบูชาวัตถุมงคลได้นะฮะครับหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจ นวมงคลครับไปฟังเสียงท่าน พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณสักนิดหนึ่งนะฮะครับอ้าวไปครับเสร็จแล้วนะฮะ
ขอพรท้าวจตุมุขบาลทิพวรวิจิตรขอพรเทพสุจรตนาธิคุณอดุลเทพมาหิสีมเหสุวราธิบดีบรมรเมศวรศักดิ์บริษัทดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถ์วชิรินปี
ครับ เสียงของพระมหาราชครูศรีวิสุทธิคุณนะฮะครับเราก็จะเข้ามาที่พระอุโบสถของหลวงพ่อโสธรนะฮะนี่คือหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับไม่ว่าชาวต่างประเทศหรือในประเทศก็มากราบไหว้บูชามีความเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับนี่คือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีนะฮะก็ได้จัดวางพวงมาลัยกับพระที่จะเข้าพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับนี่คือพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะครับนี่คือมวลมหาประชาชนนะฮะครับที่มารอ รับเสด็จแล้วก็ยังมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นะฮะประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนี่ครับพระธรรมภาวนาวิกรมเจ้าคุณธงชัยวัฒนมิตรนะฮะครับก็ได้มอบวัตถุมงคลนะฮะให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราคือนายเรืองศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีนะฮะครับนี่คือพระสงฆ์สมศักดิ์ครับนี่คือหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะฮะครับนี่คือพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะฮะครับด้านมาเป็นประธานจุดเทียนชัยนะฮะครับก็วันนั้นวันนี้ก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆดังทั่วประเทศนี่คือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีนะฮะครับก็นี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายเรืองศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีนะฮะครับนี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายวิทยาบุรณศิรินะฮะครับได้มาเป็นประธานในพิธีนะฮะแล้วก็ยังมีรัฐมนตรีช่วยนะฮะคือนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์นะฮะครับก็จุดเทียนชัยนี่คือพระสวดคาถามหาพุทธาภิเษกนะฮะครับของวัดโสธรครับแล้วก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่นั่งคุมทิศคุมธาตุนะฮะครับพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลนะฮะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะให้ทุกท่านไปฟังในดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีนะฮะที่จะให้ มาพูดถึงเรื่องของ เรียกว่าวัตถุประสงค์นะฮะนี่คือพระเกจิอาจารย์นี่คือหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะฮะอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนี่คือหลวงพ่อตึงนะฮะวัดพรามณีหลวงพ่อปากแดงนะฮะที่นครนายกนะฮะครับท่านก็เมตตามานั่งปกอธิษฐานจิตนี่คือหลวงพ่อขาวกตะบุญโย วัดสาวชงโงกนะฮะครับเทพเจ้าเรียกว่าแห่งประขิกลูกศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อเหลือเจ้าของตำนานประขิกวิ่งสวนน้ำหรือรอยน้ำนะฮะครับนี่คือเกจิอาจารย์นะฮะที่มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับภายในพระอุโบสถของหลวงพ่อโสธรนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปบูชาวัตถุมงคลรุ่นเบญจนวมงคลได้เลยนะฮะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ ดับเทียนชัยโดยพระราชมงคลรังสีเจ้าวาดวัดโสธรครับวรรามวรวิหารนะฮะครับท่านเป็นประธานดับเทียนชัยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยนะฮะครับนั่นคือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีนะฮะครับดับเทียนชัยครับก็ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยนะฮะครับก็เสร็จแล้วก็จะมีโปรยข้าวตอกดอกไม้ครับก็พระก็เรียกว่าสวดชยันโตสวดคาถามหาพุทธาภิเษกนี่คือท่านเจ้าวาดนะฮะพระราชมงคลรังสีครับก็จะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะฮะครับก็เป็นอันว่าพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านท่านจะไปบูชาวัตถุมงคลก็ เรียนเชิญเลยนะฮะครับนี่คือพระทั้งหมดได้เข้าพิธีครับก็จะมีทั้งบูชา มีทั้งรูปหล่อรอยองค์มีทั้งเหรียญนะฮะแล้วก็มีทั้งเนื้อผงนะฮะครับก็ลองไปบูชาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะฮะครับแล้วก็นี่คือท่านดร.นายแพทย์สมยศดีและสมีก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ครับก็ถือว่าเสร็จพิธีนะฮะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านเนี่ยไปฟัง ท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีมาพูดถึงเรื่องวัตถุประสงค์นะที่การจัดสร้าง หลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลเนี่ยครับเป็นอะไรนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ครับ การที่จะสร้างวัตถุมงคลนะครับในครั้งนี้ก็คือ เป็นการสร้างหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นเบญจนวมงคลนะครับก็เพื่อที่จะหารายได้ในการที่จะ ซื้อเครื่องมือนะครับเพื่อใช้ในการเอ็กซเรย์เต้านม สตรีนะครับที่ เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือ มี อาการที่เป็นเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมนะครับเช่นว่ามีก้อนนะครับได้ก้อนที่เต้านมหรือว่ามีเลือดออกทางหัวนมนะครับหรือว่า กลุ่มที่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นมะเร็งเต้านมอันนี้ก็จะมีโอกาสที่เสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมเพราะฉะนั้นเราก็จะ จัดสร้างนะครับโดยที่นำเงินส่วนนี้มานะครับในการที่จะซื้อเครื่องมือและก็เอ็กซเรย์เต้านมสำหรับกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะครับ เพื่อจะได้วินิจฉัยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแล้วก็การรักษาจะได้หายขาดเพราะขณะนี้มะเร็งเต้านมก็เป็นมะเร็งที่พบมากนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุการตายอันดับแรกของผู้หญิงไทยนะครับปีหนึ่งก็จะมีผู้ป่วยเป็นรายใหม่นะครับมะเร็งเต้านมรายใหม่ปีประมาณ 7,000 กว่าคนแล้วก็เสียชีวิตประมาณ 3,000 คนต่อปีนะครับถ้าหากว่าวินิจฉัยได้โดยการเอ็กซเรย์เต้านมเนี่ยเขาจะวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกตั้งแต่ก้อนนี่มีขนาดเล็กแต่ 2-3 มิลก็สามารถจะวินิจฉัยได้เพราะฉะนั้นการรักษาก็จะหายขาดแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้เฉพาะตรวจ เต้านมด้วยตนเองเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอเมื่อก้อนมีขนาด 2-3 เซนไปแล้วซึ่งก้อนขนาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มะเร็งก็จะแพร่กระจายไปแล้วเพราะฉะนั้นการรักษาก็จะไม่หายขาดแล้วก็มักจะเป็นซ้ำขึ้นอีกใน 2-3 ปีต่อไป นะครับเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์อันนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะทั่วประเทศทั่วโลกก็การเอ็กซเรย์เต้านมนะที่เราเรียกว่าแมมโมแกรมนั้นนะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายฟรีหรือว่าเป็น สิทธิประโยชน์ของประชาชนที่จะ จ่ายได้ฟรีหรือว่าเบิกฟรีนะอันนั้นไม่ได้นะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีเงินคนที่ สามารถที่จะ เสียค่าใช้จ่ายในการเอ็กซเรย์เต้านมได้อันนี้ ก็ต้องใช้จ่ายตามปกติแต่สำหรับคนที่ยากจนคนที่ไม่มีเงินเพียงพอเนี่ยอันนี้ก็จะโครงการนี้ก็จะไปเอ็กซเรย์เต้านมนะครับให้ฟรีนะครับแล้วก็โดยตั้งวัตถุประสงค์เรียกว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหาเงินได้เพียงพอในการที่จะจัดเครื่องมือเอ็กซเรย์และก็กลุ่มของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยเพื่อไปเอ็กซเรย์เต้านมเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น4สายนะครับคือภาคละ1สายนะครับและเครื่องแมมโมแกรมที่เคลื่อนที่ได้นี่ก็จะเคลื่อนที่ไปยังจังหวัดต่างๆนะครับทุกภาคนะครับพร้อมกันนะครับเพื่อจะ วินิจฉัยประชาชนหรือว่าช่วยในการที่จะตรวจ คนที่ประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้หญิงที่มีญาติพี่น้องเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าคนที่คลำก้อนได้หรือว่าคนที่มีน้ำเหลืองหรือว่าพวกเลือดออกทางหัวนมอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะมาเอ็กซเรย์ฟรีนะครับโดยที่ไม่คิดมูลค่านะครับ
ครับก็ได้ฟังเรื่องราวนะฮะครับวัตถุประสงค์จากท่านดร.นายแพทย์สมยศดีรัศมีอธิบดีกรมอนามัยประธานจัดสร้างหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลนะฮะกราบเรียนเชิญทุกท่านครับไปบูชาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยและก็ที่กรมอนามัยนะฮะกระทรวงสาธารณสุขหรือท่านจะโทรศัพท์สอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ในหน้าจอก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ